สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับช่อง taladnatvintage นะครับ คลิปนี้พามารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็น Integrate Amp นะครับของ NAD นะครับ NAD 3020 Series 20 นะครับ Series 20 ตัวนี้เป็นตัวดังเลยนะครับ ก็ คิดว่าเยอะเลยนะครับ คนจะรู้จักนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ วัตต์ไม่สูงนะครับ ข้างละน่าจะประมาณ 30 วัตต์เองนะครับไม่ถึงด้วยนะครับ ข้างละราวๆประมาณสัก 20 วัตต์นะครับ ตามสเปคเลยนะครับ แต่ว่า ในการฟังจริงๆ ใช้งานจริงๆ นี่มันจะมีตัวชดเชยเสียงนะครับ คือมีวงจรชดเชยเสียงนะครับ ก็ทำให้เสียงมันขึ้นมาอีกนะครับ คือเสียงเต็มเลยนะครับ พูดง่ายๆ คือวัตต์เต็มนะครับ ก็อาจจะได้ราวๆประมาณสัก 30 วัตต์นะครับ ต่อข้างนะครับ ก็คือ อันนี้การอยู่ที่การออกแบบของเขานะครับ สำหรับตัวนี้ตัวที่4นะครับ ผมได้มานะครับ รุ่นนี้เป็นตัวที่4ละก็หายากครับ นานๆเลยกว่าจะได้มานะครับ สภาพภายนอกก็มีรอยบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มันจะไม่กริบๆเท่าไหร่นะครับ ตามนี้นะครับ มีร่องมีรอยบ้างนะครับ แล้วก็ มีบินบ้างนะครับ ติดกาวไปนะครับเนี่ยนะครับ รอยนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เกลียดน่าเกลียดอะไรนะครับ รอยแบบนี้นะครับ เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันเป็นอลูมิเนียมกรอบๆนะครับไอหน้ากากมันนะครับ ก็ตามประวัติเลยเขาก็ออกแบบมาแบบถูกที่สุดนะครับ รุ่นนี้เน้นถูกเน้นประหยัดนะครับ แต่กลับว่าเสียงดีนะครับ ได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะปัจจุบันยิ่งได้รับความนิยมสูงมากๆเลยนะครับ ราคานี่คือเกินหมื่นครับตอนนี้ไม่มีราคาต่ำกว่านี้นะครับ ก็ปรากฏว่าราคามันแรงมากๆเลยนะครับ ในราคาที่หมื่นกว่าๆเนี่ยนะครับ สามารถซื้อแอมอะไรได้ตั้งเยอะแยะเลยนะครับ แอมญี่ปุ่นซื้อได้ทุกยี่ห้อเลยนะลักแมนยังซื้อได้เลยนะครับ แต่ว่า ตัวนี้ดูมันก็กองแกงกองแกงนะครับ ดูแล้วแต่ว่าโอ้ คนนิยมกันไม่เสื่อมคลายจริงๆนะครับ ผมเลยต้องดิ้นรนหามาบ้างนะครับ บางทีก็หาได้หาง่าย บางทีก็หายากนะครับ ก็แล้วแต่ว่า ตัวนี้ถ้ามีโอกาสถ้าเจอผมก็จะรีบคว้าเอามานะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ รู้สึกมันเข้าท่าดีนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูด้านในนิดหนึ่งด้านข้างนะครับ ด้านข้างด้านในนะครับ ก็ตามสเต็ปนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ ก็ดูกันทั่วๆนะครับ นี่ด้านข้าง เดี๋ยวดูด้านหลังหน่อยนะครับ ด้านหลัง ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ท่านผู้ชมครับ จะเห็นว่า 3020 นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของต่อลำโพงนะครับลำโพงได้ คู่เดียวนะครับลำโพงคู่เดียวแล้วก็ มี U-Link นะครับตัวนี้ก็แยก main แยก pre ได้นะครับตัวนี้เพราะว่ารุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่อง pre นะครับ pre นี่จะเสียงดีมากๆนะครับ แล้วก็ line in นะครับ line in ก็มี phono นะครับ tuner AUX นะครับทั่วๆไปเลยนะครับ อันนี้เป็น U-Link นะครับ U-Link มันจะมีอันหนึ่งนะครับที่ตัวนี้ที่เขา เปลี่ยนมานะครับก็คือเป็นซ็อกเก็ตเสียบไฟนะครับของเดิมเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสายไฟนะครับ แต่อันนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วก็เลยต้องปล่อยเลยตามแบบนี้นะครับผมก็จะไม่ ไปแก้กลับมาแล้วเพราะว่าโดนเจาะรูมาแล้วนะครับตัวนี้ปกติมันจะเป็นสายนะครับสายโผล่มาตรงเนี้ยนะครับสายผมก็ไม่เข้าใจนะครับเขาอาจจะคิดว่า ต่อไฟต่อสายแล้วไฟมันเดินคล่องเดินดีขึ้นก็ไม่ทราบนะครับตัวนี้เพราะว่าของเดิมสายไฟมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือด้านหลังจะสังเกตว่าสภาพไม่เป็นสนิมเลยนะครับ ก็ ดูเวลาดูรุ่นนี้ก็ตรงนี้ก็สำคัญนะครับส่วนตรงนี้ว่ามันเป็นสนิมหรือเปล่านะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่เท่าที่เจอหลายๆเครื่องจะเป็นสนิมนะครับด้านตรงนี้นะครับตัวนี้ดีนะครับตัวนี้ไม่เป็นสนิมเลยสภาพยังปิ๊งๆเลยนะครับ ดูด้านในดูหน่อยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็รุ่นนี้ สำหรับใครที่สนใจ รุ่นนี้นะครับก็ขอแนะนำว่าให้ดูด้านในก่อนนะครับเพราะว่า ด้านในนี่จะเป็นตัวบ่งบอกอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าอายุเครื่องมันเกือบ50 ปีแล้วนะครับ ก็เราดูหลักๆนะครับดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับภาคขยายนะครับ จานบิน ทรานซิสเตอร์ขยายนะครับเบอร์นะครับ2955 3055นะครับ ต้องเป็นเบอร์นี้เท่านั้นนะครับของเดิมเขานะครับ แล้วก็ ตัวฝาปิดนะครับต้องเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวจะเบาๆนะครับแบนๆเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมดูไว้นะครับ ก็คือ ไม่งั้นเสียงก็จะต่างกันนะครับ อย่างที่สองนะครับที่ท่านต้องดูนะครับ พวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เปลี่ยนมาหมดหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนหมดนี่ถือว่าผิดหลักการนะครับเพราะว่า ไอตัวพวกนี้ คุณภาพดีมากๆนะครับแล้วก็เสียง นะครับถ้าเราเปลี่ยนนะครับมันจะ มี2กรณีนะครับถ้าเราเปลี่ยนไออุปกรณ์เขาเรียก C พวกนี้นะครับ หนึ่งคือความทนนะครับความทนสู้ของที่ติดมาไม่ได้นะครับอย่างที่2คือเสียงเปลี่ยนเลยนะครับ เสียงจะไม่เหมือนเดิมเลยฉะนั้น ที่ คนขายบางคนบอกว่าเปลี่ยน C นะครับ recap นะครับไม่ใช่จะดีนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าเสียงจะเปลี่ยนนะครับเสียงเปลี่ยนแล้วก็ C รุ่นใหม่จะเป็น C จะเป็น C จีนซะ ทั้งหมดเลยนะครับ ฉะนั้น เรา ก็คงคิดได้นะครับว่าC จีนนะครับกับของแท้เขานะครับซึ่งเป็น C ญี่ปุ่นนะครับ C ของแท้เลยเนี่ย คุณภาพมันต่างกันนะครับ เสียงต่างคุณภาพการใช้งานต่างก็ ผมยกตัวอย่างให้ดู นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวตัว C อันนี้เราดูด้านในก่อนนะครับก็ด้านในรุ่นนี้นะครับ ก็คือจะเห็นว่ามันเดิมๆหมดเลยนะครับมีที่เปลี่ยนก็คือตัวนี้นะครับก็เขาเปลี่ยนมานะครับ ก็ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมก็จะไม่เปลี่ยนกลับละนะครับตัวนี้หม้อแปลงอะไรก็เดิมนะครับเท่าที่ผมดู เดิมหมดนะครับผมก็จะไม่ไล่เปลี่ยนนะครับตามที่บอกนะครับ ยกเว้นตัวนี้ถ้าเสียเนี่ยผมก็จะต้องหาของเดิมมานะครับเดี๋ยวผมก็มีสำรองอยู่เหมือนกันนะครับเผื่อเจอรุ่นนี้ อะไรเนี่ยนะครับทรานซิสเตอร์จานบินเนี่ยเสียไม่เดิมเนี่ยผมจะได้เอามาเปลี่ยนนะครับตัวนี้ที่ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยน C ตัวเดียวนะครับ C ตัวนี้นะครับเพราะว่าสภาพเนี่ยมันบวมนะเดี๋ยวให้ดูนะครับคือมันต้องเสียจริงๆนะครับอย่างพวกนี้มันวัดได้นะครับ C พวกนี้เราไม่ใช่จะเปลี่ยนมั่วนะครับเราต้องดูก่อนต้องวัดก่อนนะครับคือ เราวัดได้นะครับว่ามันเสียหรือไม่เสียนะครับ มันโอกาสเสื่อมมันมีแต่ว่ามันไม่ได้เสื่อมถึงขั้นว่าเสียงมันจะเพี้ยนมันจะเปลี่ยนเลยนะครับมันรู้ว่าใช้ไม่ได้ถ้าใช้ไม่ได้มันก็เสียเต็มที่ก็ตัว2ตัวนะครับถ้าเสียมันไม่ได้ เสียทุกตัวเลยเล่นเปลี่ยนทุกตัวเลยมันไม่ใช่ครับมันผิดหลักการนะครับฉะนั้นท่านได้มาแล้วเขาเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรอย่าดีใจนะครับเสียงเปลี่ยนนะครับ เสียงจะออกแบบไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับอะไหล่ตัวที่ผมเปลี่ยนตัวนี้นะครับผมก็เปลี่ยนไป2ตัวนะครับผมเปลี่ยนตัวที่เสียจริงเนี่ยอย่างที่เสียเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า มันบวมนะครับอันเนี้ย เนี่ยครับมันบวมนะครับ เนี่ยนะครับมันบวมนะครับบวมปลิ้นออกมาเลยตัวนี้ซึ่งถือว่าเสื่อมหมดสภาพแล้วซึ่งมันอยู่ตรงตัวนี้นะครับตัวนี้ บังเอิญผมมีของเก่าอยู่นะครับซึ่งเป็นของแท้เลยมาใส่นะครับตัวนี้ กับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จริงๆมันยังใช้ได้อยู่แต่ว่าขาเป็นสนิมนะครับขาหักเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนใช้ L หน้านะครับตัวนี้ก็ใช้ L หน้าใส่เข้าไปนะครับ2ตัวก็จะเห็นว่าผมเปลี่ยนน้อยมากนะครับตัวที่เสียจริงนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ย ผมก็จะไม่บ้าจี้ไล่เปลี่ยนไปนะครับคือเสียเวลาด้วยแล้วก็ รู้สึกว่ามันจะไม่ดีเท่าเดิมด้วยก็เลยไม่ทำนะครับผมก็จะไม่ทำ อะไรที่มันไร้ประโยชน์นะครับก็ อันนี้ก็จะเน้นของเดิมไว้นะครับเน้นของเดิมไว้เสียตัวไหนค่อยเปลี่ยนนะครับก็ เราก็ มาเช็คดูเอาทีละตัวนะครับซึ่ง โอ้ใช้ได้อีกนานเลยนะครับหมายถึงว่า เต็มที่เสียมันไม่ได้ว่าทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับมันเสียตัวสองตัวอะไรประมาณนี้นะครับเราก็สามารถไล่หามาเปลี่ยนได้นะครับอันนี้ก็คือแนะนำเป็นความรู้นะครับ เนี่ยอย่างเห็นไหมภาคจ่ายไฟนะครับ C เนี่ยยังของเดิมเลยนะครับบางคนเปลี่ยนไปละนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าระบบมันยังปกตินะครับใช้งานได้ดีปกติอยู่เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไม่ต้องเปลี่ยน เน้นเปลี่ยนให้น้อยนะครับสำหรับเครื่องเสียง High-end ระดับนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับผมยกตัวอย่างนะครับก็ C นะครับอันนี้เป็นของ แอมหลอดนะครับแอมหลอดตัวนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับซึ่งดูแล้ว คงเปลี่ยนมาไม่กี่ปีนะครับตัวนี้ปรากฏว่ามันช็อตเสียนะครับช็อตเสีย ก็คือมันรั่วนะครับก็จะเห็นว่ายี่ห้อนี้นะครับ เป็นของจีนนะครับตัวนี้นะครับยี่ห้อนี้นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า คุณภาพนะครับมันไม่ทนนะครับตัวนี้ดูแล้วเหมือนเปลี่ยนไม่นานอันนี้ยกตัวอย่าง C นะครับ C ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใหม่คุณภาพมันก็ อายุใช้งานไม่นานนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูแต่ตัวนี้ไม่ใช่ของตัวนี้นะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็แค่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ให้ดูกันอีกทีนะครับทรานซิสเตอร์ output นะครับอันนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ผมก็มีเก็บสำรองไว้นะครับเผื่อไว้ใช้นะครับสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเพราะรุ่นนี้ มันต้องใส่ เบอร์นี้นะครับเบอร์นี้ยี่ห้อนี้นะครับ เนี่ยนะครับ4ตัว3055 2ตัวนะครับ295 2ตัวนะครับอันนี้ spare ไว้นะครับ spare ไว้สำหรับรุ่นนี้กรณีได้มาแล้ว ตัวภาคขยาย output ไม่เดิมนะครับผมก็จะได้เอาเนี่ยที่ผมมีเนี่ยนะครับใส่เข้าไปนะครับมันจะได้ เป็นของแบบเดิมมานะครับแบบเดิมของแท้เดิมมาประมาณนี้นะครับ ตัวเบาๆนะครับอันนี้ลักษณะ เนี่ย นะครับลักษณะทรานซิสเตอร์นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับ โครงสร้างภายในก็เคยให้ดูกันแล้วนะครับ ข้างในมันก็จะตัวใหญ่ๆนะครับ เคยมีคลิปทำให้ดูแล้วนะครับ คิดว่าท่านผู้ชม คงจะเคยเห็นนะครับหมายถึงว่าที่ผม นั่นขึ้นมาอันนี้นะครับ เนี่ยนะโครงสร้างภายในนะครับ มันจะใหญ่ๆหน่อยชิปมันจะใหญ่หน่อยนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับโครงสร้างภายในของ ทรานซิสเตอร์จานบิน output นะครับของเบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวมาทดลองฟังกันดูนะครับของ NAD นะครับ 3020 Series 20 นะครับรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เสียงอันยอดเยี่ยมนะครับของ NAD นะครับ 3020 Series 20 นะครับ อันนี้เสียงแบบ แท้จริงนะครับ ก็คือ อัดมาจาก ลำโพงเลยนะครับต่อลำโพงออกไปแบบเรียวๆเลยไม่ได้เป็น ถ่ายเป็นคลิปอะไรที่ บันทึกมาแล้วไม่ใช่ครับอันนี้ก็คือเสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ อุปกรณ์เดิมนะครับ ภาคขยายเอาพุตเดิมนะครับทรานซิสเตอร์โมโตโรล่านะครับ3055 2955นะครับ ก็จะได้แนวเสียงแบบนี้นะครับ ก็ ถ้าเปลี่ยนอะไรไปนะครับยิ่งเปลี่ยนเยอะเสียงก็ยิ่งเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็ข้อสังเกตนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ